สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมแล้วโตเตนะครับ ในวันนี้ผมจะทำเมนู ปลาร้าทอดนะครับ เป็นปลาร้าปลานิลเนาะผมก็ซื้อมาจากตลาดนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปจัดการกับปลาร้าของผมก่อนนะครับ หลังจากผมไปจัดการกับปลาร้าของผมครับ คือล้างเอาข้าวคั่วเขาออกนะครับ แล้วก็ จะมาจัดการต่อด้วยการ ไข่ไก่นะครับ ก็เป็นการทอดปลาร้าง่ายๆเลยเพื่อนๆ ตีแค่ไข่ แดงกับไข่ขาวเข้ากันหน่อย เป็นการทอดปลาร้าง่ายๆนะครับ สูตรของผมเอง บางคนเขาอาจจะใช้แป้งนะครับ แต่วันนี้ผมเลือกใช้ไข่ไก่ หนึ่งฟอง เสร็จแล้วนะครับก็ ปลาร้านะครับ ไข่ไก่ทาลงในตัวปลาร้าเลย เพื่ออะไร เดี๋ยวรอชมนะครับ <laughs> ง่ายๆครับ สูตรทอดปลาของผม ใส่ลงเลย ง่ายๆครับ สูตรนี้ทำ ปลาร้าเขาเป็นของ เขาหมักมาแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าไปทอดแบบ โดยที่ไม่ทาไข่หรือไม่ใส่แป้งก็จะ เนื้อเขาจะเละนะครับ เดี๋ยวรอชมสูตรของผม เดี๋ยวรอ พักไว้ก่อน ไปตั้งกระทะกันครับ ตามสูตร กระทะร้อนแล้วก็เติมน้ำมัน ฝาสีเขียวด้วยนะ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรแหละ ดูเอาเองครับ เติมน้ำมันแล้วก็ต้องรอน้ำมันร้อนอีกนะครับ พอละขนาดนี้ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บนึงครับ น้ำมันร้อนนะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ทอดปลาร้าเราสิครับ จะรออะไร ใส่ลงไปเลย ใจเย็นๆนะครับ ปลาร้าทอดของเรา ชุบไข่แล้วนะ เนื้อปลาเขาไม่เละด้วยนะครับ บางสูตรก็ใช้แป้งเนาะแต่ผมวันนี้ผมเลือกใช้ไข่ไก่ รอแป๊บนึงนะครับให้เนื้อปลาสุกก่อน ระหว่างที่รอปลาสุกเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บพริกแล้วก็ ซอยหอมซอยกระเทียม เหลืองเลยหอมด้วย เดี๋ยวรอชิมกัน ปลาร้าผมสุกแล้วนะครับ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปจัดจานกัน สุกแล้วนะครับปลาร้าของผมเดี๋ยวมาเริ่มปรุงกันเพื่อนๆ ก่อนจะทานก็บีบมะนาวสัก ครึ่งลูกนะครับ เพื่อลดความเค็มของเนื้อปลานะครับผมบีบมะนาวไปประมาณครึ่งลูกนะ ขออนุญาตใช้มือเลยไหม <laughs> แบบบ้านๆเลยนะ บีบสองฝั่งเลยครับ เพื่อลดความเค็มนะครับ ของเนื้อ ปลาร้าของผม ปึ๊บ ง่ายๆเลยสูตรนี้นะครับ นี่ โอเค คราวนี้ก็จะเติมด้วย พริก กระเทียม นะครับแล้วก็หอมแดง ก็เป็นเมนูง่ายๆครับทอดปลาร้าของผม ใส่ลงเลยครับ ใส่ลงเลยสีสันก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆนี่ ทอดปลาร้ายังไงไม่ให้เนื้อเละนะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ ของผมวันนี้ใช้ สูตร ใส่ไข่เนาะ บางสูตรก็ใส่แป้ง ข้าวเปล่าพร้อมรออะไรล่ะครับไปกินข้าวกันเลยครับเพื่อนๆไปกินข้าวกัน ทอดปลาร้ากับข้าวเปล่า ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ สำหรับนี่ก็เป็น ไข่นะที่เหลือผมก็ใส่ลงไปนะครับแล้วก็แยกออกมาครับ เพื่อนท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบจริงๆก็ลองไปทำทานดูนะครับสูตรง่ายๆเลยทอดปลาร้าไม่เนื้อไม่เละด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวไปทานข้าวก่อนครับ ปลาร้าทอดเมนูง่ายๆเลยวันนี้ไปกินข้าวกันเพื่อนๆ